เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองพันมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม และชุดประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ลงพื้นที่โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ประชาสัมพันธ์การรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าปฏิบัติงานในกองทัพบก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า One Stop Service คลิกเดียวจบ ครบทุกการสอบ เป็นการสมัครสอบผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น โดยมีคุณครูและนักเรียนสนใจเข้าฟังการแนะแนวการศึกษาต่อจำนวน ยี่สิบ คน และสนใจสมัครสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกจำนวน เจ็ด คน ในการนี้ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนได้อำนวยความสะดวกในการให้ข้อมูลรับสมัครในระบบออนไลน์ ตรวจสอบเอกสารการสมัคร เพื่อความครบถ้วนและถูกต้องตามระเบียบการสมัคร สำหรับการรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าทำงานในกองทัพบก เปิดให้สมัครได้ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีจำนวนอัตราที่เปิดรับสมัครทั้งสิ้น สามพันแปดสิบ อัตรา เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงได้ในทุกกลุ่ม มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม จึงลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การรับสมัคร เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูล และสามารถเข้าถึงการสมัครสอบได้แม้ในพื้นที่ห่างไกล ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน